หลายๆคนนะครับก็คง สิเห็นการไลฟ์สดนะครับของ เพจบันเทิงนะครับ ซึ่งเพิ่นถูกเอารูปไปแขวน ไว้นะครับเนาะให้คน มาคอมเมนต์อย่างสนุกปากว่าจั่งซั้นเนาะครับ และเพิ่นก็ได้มาไลฟ์สดเนาะครับพี่น้องก็คงสิพากันได้ยินได้ฟังกันพอสมควรนะครับ เออเพิ่นก็สิอยากได้คำขอโทษนะครับจริงๆจากใจนะครับที่เอาเอา ไปแขวนให้คนได้เว้าได้ว่าได้ทายกันเนาะครับบางคนก็เว้า เสียๆหายๆเนาะครับเพราะเราก็ยืนยันนะครับว่าเพจนี้เป็นเพจหนึ่งที่ บอกง่ายๆว่าขุดว่าแฉกันพอสมควรเนาะครับเนาะ ก็คงบ่ฮู้ว่าสิเข้าใจผิดหรือว่าถูกต้องนะครับเนาะแต่ว่าเพจที่ได้ออกมายืนยันก็ว่าบ่มีส่วนเกี่ยวข้องในเพจพีที่เพิ่นมีปัญหากันนะครับบทสรุปนี้ จักไผสิเป็นไผล่ะครับพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็บอกนะครับว่า เออ ที่ไปอยู่ตำรวจไซเบอร์นะครับว่า แม่นคนนี้แม่นเพจนี้คือคนนี้คือแอดมิน มันบ่แม่นนะครับแล้วก็ไปแถลงข่าวอยู่หั่น เออเพิ่นว่าความเหมาะสมมันแม่นบ่เนาะครับเนาะแล้วก็ได้อ้างว่าเจ้าหน้าที่บางคน ให้ข้อมูลมาแบบนั้นเนาะครับเนาะ ซึ่งบ่ฮู้นะครับว่าเรื่องจริงมันเป็นจั่งใดคงสิรอเบิ่งว่า บทสรุปนี่นะครับเพิ่นสิฟ้องร้องกันหรือเฮ็ดอิหยังกันแน่ครับ เออ แต่เพิ่นก็อยากได้คำขอโทษจริงใจเรื่องนี้ที่จริงอ่ะมันคุยกันแล้วมันก็จบแล้วครับมันบ่แม่นเรื่องที่คอขาดบาดตายเนาะครับเนาะบ่แม่นเอามีดหรือเอาปืนมาไล่ยิงกันมันบ่แม่นเนาะครับเนาะ ซึ่ง บางเทื่อเนาะ สิ่งสิ่งที่ ทุกมื้อนี้คนรู้ว่าโลกโซเชียลเนี่ยมันรวดเร็วพอเว้าอิหยังขึ้นมาแหน่เนาะ มันก็เว้าต่อๆกันไปเด้พี่น้อง แล้วก็ บางคนก็เข้าใจผิด สิ่งสำคัญก็คือการที่ให้ข้อมูลที่บ่ตรงกับความเป็นจริงนั่นล่ะครับ ส่วนผู้ใดสิได้ข้อมูลมาแบบใดก็ต่างคนต่างหาพยานหลักฐานมายืนยันกันครับว่า เรื่องนี้ มันแม่นจริงบ่จริงเนาะครับเนาะ กะ อย่างที่เพิ่นได้เว้าล่ะครับ คนก็มาคอมเมนต์กันบักอย่างหลายก็ให้กำลังใจนะครับ ว่า สิ่งที่ เพิ่นออกมาเว้านั้น บ่ว่าสิเป็นดาราหลายๆคนนะครับเด้อเอาเรื่องราวต่างๆที่ออกมานี่ มันก็เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นที่เพิ่นเอาออกมาเว้าเนาะครับเนาะ ส่วนที่หาว่าเพิ่นเป็นเพจ ที่เป็นกรณีกันเนาะครับเนาะจั่งใดเราก็ย้ำว่ามันบ่แม่นดอกให้ไปเบิ่งให้ไปหาข้อมูลดีๆเนาะครับเนาะแล้วก็ มีบางคนบางท่านเพิ่นก็สิฟ้องร้องคืนนะครับเนาะอันนั้นก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลเด้อพี่น้องเอ้ยหาข้อมูลพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงกันเออว่ามันแม่นบ่แม่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ ขึ้นเมื่อใดเนาะครับ เมื่อมีการฟ้องร้องกันศาลเพิ่นก็สินัด อ่าไปเว้ากันอีกเทื่อหนึ่งพู้นล่ะครับ ส่วนสิจบครับพี่น้องถ้าบ่ยอมกันเนี่ยยาวอยู่แล้วครับ เออ บางคนเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิยอมกันหรือบ่ยอมเนาะครับเนาะ สิ่งใดที่เพิ่นเว้าได้หรือเว้าบ่ได้เนาะครับเนาะอ่าในในเพจต่างๆที่เอาออกมานะครับบางเทื่อข้อมูลข่าวสาร ส่วนมากจริงๆนะ มันก็เป็นคำที่คนโพสต์หรือว่าเพิ่นเว้าขึ้นมาทั้งนั้นนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ มันเกิดอิหยังขึ้นแน่ เรื่องราวต่างๆนี่ครับ แล้วก็ส่วนการที่ไปขุดหรือบ่ขุดน่ะเนาะครับ แม่นสิเรื่องจริงหรือบ่จริงนั่นก็เพิ่นก็เอาออกมาเว้ามาว่ากันบางคนก็กล้า ฟันธงไปเลยเนาะครับเนาะแต่ว่า อิหยังก็ตามพี่น้องเฮาก็ใช้ ความคิด แล้วก็พิจารณาเบิ่งอย่างรอบคอบว่า อิหยังมันจริงหรือบ่จริงครับ เฮาก็หาเบิ่งข้อมูลน่ะพี่น้องเบิ่งหลายๆช่องเบิ่งอันใดเพิ่นมีอิหยังแหน่เอามาเว้านั่นนะครับ ส่วนมากหลายๆช่องก็สิไปแนวทางเดียวกันซะส่วนหลายนั่นล่ะครับอืม เอฟ ซี เฮานี่ผมบอกเลยว่า ฮู้ดี ฮู้คักพร้อม บางคนนี่อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างในเนาะครับเนาะ เพียงแต่บ่เปิดเผยดอกครับตัวตนนะอืมถ้าเปิดเผยมาโตโตเจ้าของอยู่ยากแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นอยู่แบบนั้นล่ะครับดีที่สุดเออบ่ต้องเว้าบ่ต้องว่าหยังฮู้ว่าหยังบางเที่ยก็เก็บไว้หั่นล่ะครับ อืม บ่ต้องออกมาแสดงตัว ไผแสดงตัวก็ มันอยู่ยากเด้พี่น้องถ้าอยู่ในองค์กรแล้วสิมาเว้ามาว่าในสิ่งเอ่อที่ บอกง่ายๆก็คือ บ่ขายความลับในองค์กรตัวเจ้าของเนาะครับเนาะ จั่งซั้นมันก็สิดี แม้นสิ ฮู้อยู่เต็มอกก็ตาม เพราะฉะนั้นก็คงต้อง นิ่งๆก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับ ส่วนเพิ่นสิไปฟ้องร้องกันฟาดฟันกันอิหยังก็อันนั้นก็แล้วแต่ข้อมูลที่เพิ่นสิได้มานั่นล่ะครับว่า สิ่งใดที่มันแม่น จริงหรือบ่จริง บทสรุปทุกอย่างทุกแนวนี่บ่ครับ มันก็ต้องให้ศาลเพิ่นตัดสินน่ะ มันจั่งสิง่ายครับ ถ้ามีกรรมการน่ะมันเถียงบ่ได้ครับ แต่ถ้าบ่มีกรรมการน่ะ โอ้ย เถียงอยู่หั้นล่ะครับ เว้าอยู่บ่แล้วจักเทื่อบ่จบบ่สิ้น อืม ซุมื้อนี้แฮ่งคักพี่น้องเอ้ย บางเทื่อคอมเมนต์มันหลายเนาะ อ่านก็บ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้อง สิไปอ่านทุกคอมเมนต์น่ะ ส่วนที่แม่นเพิ่นเว้าเพิ่นว่าหยังก็ตามนะครับ แม่นสิประชดประชันแดกดันเราก็ตาม เราก็บ่ต้องไปนี่ดอกครับ เบิ่งไว้ บางเทื่อก็เบิ่งไว้ อารมณ์น่ะ เบิ่งคำไหนที่เว้าได้หรือบ่ได้เด้อพี่น้อง บางเทื่ออย่างสิบอกล่ะครับ บางเทื่อเราสูนขึ้นมานี่ มันบ่ได้เกี่ยวแล้วครับ กูสิเม้นลงไปเลยจั่งซี้ กูด่ามันคักคักจั่งซี้นะ เออ เพราะฉะนั้นเรา เราอย่าไปเฮ็ดเด้อครับพี่น้องเอ้ย เออ อันใดเว้าได้ก็จั่งเว้าครับ อย่าสะไปหนึ่งเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงอิหยังหลายอย่าง เออ เนาะครับเนาะ บ่ต้องชื่อเปลวๆแหม เออ อักษรย่ออิหยังก็ว่ากันไปครับ เฮ็ดอย่างอื่นที่มันเฮ็ดได้เว้าได้ดีกว่าพี่น้อง อืม แม่นเข้าใจทุกคนว่ามีเหตุผลทั้งนั้นล่ะครับ อยู่ที่เราพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บอกเตือนซุ ซุคลิปล่ะครับ มันเป็นห่วงกันแนวแบบนี้เนาะ บางคนนี่โอ้เว้าก็รุนแรงอยู่ครับ อืม รุนแรงถามว่ามันถูกบ่มันก็ถูกครับ แต่ว่าเราเว้าจั่งซั้นบ่ได้ มันเกินเลยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อืม เพราะมันมีกฎหมอกกฎหมายหลายอย่างที่เขาห้ามไว้เนาะครับเนาะ แต่ขนาดเพจเพิ่นก็ยังระวังเดะครับ การเว้าอิหยังแหน่เห็นบ่คัน บางเพจเพิ่นก็ถูกปิดมันก็มีเนาะครับเนาะ ก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะครับ เรา เราเฮ็ดให้มันถูกต้องดีกว่าครับ เบิ่งเอา ถ้าบ่มักก็ผ่านไป มันจั่งสิสำบายใจดีกว่าเนาะครับเนาะ มันจั่งบ่มีปัญหา บ่มักก็เก็บไว้ในใจบ้างก็ดีคือกันครับ แสดงออกมาได้ตามสมควรนะครับพี่น้อง อย่าสะปล่อยพลังออกมาเบิดหลายครับ อืม มันอันตรายครับ